เอาแหละเรามาแนะนำตัวกันเถอะ เราชื่อฟ้านะ เราอายุ 14 ส่วนเราชื่อพัตเตอร์ อายุ 15
ส่วนเราชื่อบีม อายุ 15 ส่วนเราชื่อธนา อายุ 15 เราชื่อโทรเกอร์ อายุ 15
เฮ้ยมีเพื่อนคนใหม่จะเข้ามาเราขอไป add ก่อนนะ
เอาละสวัสดีเราชื่อคารา อายุ 14
ไอ้นี่ใช่นางร้ายหรือเปล่าวะคุ้นๆคิดในใจ
เอาเลยไปหาแม่เล่นกัน
แล้วเราจะเล่นอะไรอันนี้
งั้นเราเล่นแม่ผ้าคนกัน
แต่กลุ่มเรามี 6 คนนะ
เออว่าเราขอโทษ เราเพิ่งสังเกตว่า Trollg เป็นตัวละครที่แปลกมาก ปกติทุกคนที่ดูเป็นตัวละครเล่นแต่ Trollg เป็นตัวละครที่เหมือนหลุดออกมาจากแมป
เฮ้ยไม่ใช่เธอคิดไปเรื่อยแล้วคารา ไอ้เฮียนี้มันมารู้ได้ไงวะเล่นโปรแน่นอนกูจะแจง GM คิดในใจ ขี้โม้หรือเปล่าหน้ายิ้ม
เราพูดความจริงนะมันดูแปลกมาก
เออใช่ใช่ เอาแต่พูดไม่เป็นความจริงขยิบตา
เราพูดความจริงนะ
สรุปเจ้าของช่องเจ้าใครมาเป็นตัวร้ายวะ
หยุดทะเลาะกัน ไปเล่นกันเถอะ
เราขอไม่เล่นนะ แม้งเอ้ยไอ้ผู้หญิงคนนั้นรู้ได้ไงวะ มันเป็นตัวร้ายใช่ไหม แล้วคุณจะคุยคนเดียวทำเหี้ยอะไรวะ
ติดตามหนูด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างคนทาคลิปงบน้อย เพราะฉะนั้นสนับสนุนหนูด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างคนทำคลิปเนี่ยก็ขี้เกียจมาก เพราะว่าคนทำคลิปเนี่ยเอาเวลาไปเล่นแต่ละบอสิบแล้วอีกอย่างเนี่ยทุกคนจะเจอหนูหลายครั้งนะคะ จบคลิป เพราะว่าเจ้าของช่องนี้จะเอาหนูมาพูดเวลาจบ มีเพียงแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นรอแอป3นะทุกคน